เย้ตอนนี้เราอยู่กันที่หลังรามนะคะ เรากำลังจะไปคาเฟ่แล้วก็ไปกินไก่ทอด นี่เราอยู่กันที่เดอะการ์เด้นนะคะ มาดูกันว่าเราจะไปกินอะไรกัน สั่งอะไรไปคะอ้วน
สั่งบลูโซดา
อร่อยไหม
เลมอน
ไหนบอกรสชาติเป็นไง โอ๊ย รสชาติเป็นไง
หอมดี อร่อยมาก ถูกด้วย
เท่าไหร่
70 กว่าบาท
อ๋อฮะ
รสชาติแบบโอเคอ่ะ เข้ากันดีบวมสั่งอะไรมากินครับ
เย้ได้แล้วฮะ
สั่งอะไรมากิน
เมธีปั่น
ไหนชิม
อร่อย อร่อยมาก หวานมัน
หวานมันไหน เอา
ฮะ
เร็ว
อร่อยไหม
กำลังดีอ่ะ ช่วงอร่อยดี
นี่
บวมสั่งอะไรมา
โทสติกค่ะ
เหรอ
น่ากินไหม
น่ากินมาก
เป็นวานิลา แล้วก็ วิปปิ้งครีม แล้วก็คอนเฟต แล้วก็ ช็อกโกแลต นี่เราก็ราดลงไป แน่ติด เหนียว นี่นะ
<coughs> รสชาติเป็นไงครับ
หวาน
เหรอไหนชิมดิ
นี่เราต้องกินกับขนมปังนะ ขนมปังจะเป็นแท่งสติ๊กแบบนี้
ไหนไหนยื่นมา
เป็นชีส
น่ากินมาก น่ากินมากเลย อ้าม ขนมปังเป็นไง
อร่อย
จริงวะ
ก็มีวิปปิ้งครีม
ไหนตักวิปปิ้งครีมชิมดิ
ฮะ อร่อย
ร้านนี้ตูนว่าไงครับ
ผ่านค่ะ ทำอะไรอ่ะ
แอบกินแอบกิน
เฮ้ยอยากกินหมด
อร่อยมากเลย
อร่อยเนาะ
นี่เขากินกันอย่างนี้ไม่เขากินอย่างนี้ดู
เออ ยังไง
แล้วก็ใส่วิปด้วย
งอ เป็นไงอร่อยไหม เลอะปากแล้วเลย
อร่อย สุดยอดสุดยอด ให้อร่อยจริง
ผ่านไหมคะ ผ่านไหมคะ
ผ่าน จะบอกว่าร้านเนี่ย เด็กมัธยมเด็กสาธิตเทพลีลาอะไรนี่มากินเยอะมาก
No
เพราะมันอยู่ใกล้รามอยู่ใกล้กทตรงนี้ด้วย
อ่า
หลังรามนี่ของกินเยอะดีเนาะ
เยอะมาก
ไหนพาไปซื้อร้านไก่ทอดแก
ไปเร็ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอิ่มดีไก่ทอดนะคะ
อร่อยเปล่า
ต้องลองกินกัน
ตอนนี้นะเรามาอยู่ที่ร้านไก่ทอดอิ่มดี
หิวมากไหมคะ
สั่งข้าวยำไก่แซ่บกับ ไก่ทอดชิ้นหนึ่งแล้วก็นี่โค้ก ถ้าเกิดสั่ง 29 บาทสามารถ refill ได้ด้วย
อ๋อ อ้วนมาก
ไม่อ้วน
อ้วน
ไม่
จะไปกินคาเฟ่อีกไหมเนี่ย
กินอีก
ไม่เอาจริงอ่ะ
เออ
ไหวเหรอ
แล้วไก่แข็งด้วยนะ เฮ้ยระดับอ้วนแล้วกินได้ มันมีอะไรที่อ้วนกินไม่ได้ใช่ไหมบวม
หลา
ใช่แล้ว
จัดการให้หมดด้วยที่สั่งมา
แน่นอนเดี๋ยวดูเลย ให้เราดูซากได้
ร้านนี้มีห้องแอร์ด้วยใช่ไหม
แอร์ด้วยนั่งทำงานได้ด้วยนี่
เย็นสบาย
นั่งตัดต่อคลิป EP 1กัน
งอ นี่ได้อาหารมาแล้ว อันนี้คือข้าวยำไก่แซ่บนะคะ แซ่บๆน่ากิน โรยด้วยงา กินนะ อร่อย แซ่บ
แซ่บมากป่ะ อารมณ์อาหารอีสานไหม
อืม
หรอ
กินกับข้าว กินเบ้ากินเบ้า
เอาเลย อืม
ลงตัวดีมากค่ะ
เฮ้ย อย่าลืม signature ร้านนี้
อืม
อย่าลืม signature ร้านนี้
อันนี้ ไก่ทอดน้ำจิ้มรสเด็ด
อืม พร้อม เป็นน้ำจิ้มอะไร
ในน้ำจิ้มแบบ
หวานหวาน
หวานๆมีไหม
แต่อร่อยนะ
เหมือนแบบน้ำมะขามนำอ่ะ
อืม
แล้วก็มีงาขาว
แต่อร่อยมากน้ำจิ้มร้านนี้แนะนำ
ไก่หนังกรอบ
จะมาถึงต้องชงน้ำจิ้มด้วย
ๆใช่เพราะเขาจะให้แค่ซอสไว้บนโต๊ะ
ส่วนอันนี้
สองอัน คืออร่อยมาก
คือร้านเขามันดีอะไรอย่างงี้
เพราะเขาทอดร้อนๆให้เราเลยแบบแต่เราต้องรอ10 นาที
อืมสิบกว่ามั้ง
อืมถึงจะได้เพราะแบบเขาจะทำร้อนๆนะเร็วมากินกัน
แต่ก็โอเคอะ
กินไหมคะ อะไรเนี่ยกินอย่างเดียวสนใจเขาบ้าง
แค่
อะไรอร่อยเปล่า
อร่อย อร่อยมาก
แหม กินใหญ่เลยนะ ไม่ต้องกินคาเฟ่แล้ว
อืม อืม มีงี้ด้วยเหรอไม่
อะไร
จะกิน
แล้วไก่นิ่มจะหมดไหมเนะอีกอันหนึง
อ๋อ ไม่เกิน10 นาที
อือหือ
อืมลอง โหดูเนื้อไก่เขา
โอ้ยทำอย่างนี้
กินกับน้ำจิ้มหวานนะอื
ไหนขอดูหน่อยให้กล้องดูหน่อย
ม
ไหนโชว์โชว์ โอ้ย เยิ้มเยิ้มน่ากิน อ้ามแล้วอ้าว
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก น้ำจิ้มมะขามเขาเด็ดจริง
ให้
ไม่รู้เรื่องน้ำจิ้มเลย แต่มันมีรสชาติมะขาม อืม
กินคนเดียวเลยดู
แน่นอน
ให้เขากินบ้าง
แต่เดี๋ยว ผู้หญิงต้องกินทีหลัง
อีอ้วน เฮ้ย
อืม
ไหนอ๋อ อืม